สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดพริกแกงใต้หมูสับนะครับ วันนี้จะใส่เป็นถั่วฝักยาวด้วยนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าอร่อยแซ่บมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับ ก็ฉีกมาเป็นที่เรียบร้อยตามด้วยถั่วฝักยาว หมูสับแล้วก็พริกแกงใต้ครับ พริกแกงใต้ก็ใช้อยู่ที่ประมาณสองขีดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ใส่น้ำมันลงไปสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลย เราจะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ผัดพริกแกงโดยใช้ไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ ไฟอ่อนค่อนไปกลางก็ได้นะครับ เราอย่าเปิดไฟแรงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้ซะก่อนนะ เมื่อพริกแกงเราหอมได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปรวนต่อได้เลยนะครับ ผัดหมูสับไปกับพริกแกงให้หอมเลยครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะรวนหมูไปกับพริกแกงจนหมูสุกเลยนะครับ นี่นะครับ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆทำไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะทำแบบ เข้มข้นเลยนะครับ เพื่อนๆเราจะไม่ใส่น้ำเลย อันนี้จะผัดแบบแห้งๆนะครับ นี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลย กลิ่นหอมมากๆนะครับ แค่ผัดเครื่องพริกแกงก็หอมแล้วนะครับ หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวที่หั่นเตรียมไว้ได้เลยครับ ผัดคลุกเคล้าสักหน่อยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกัน นี่ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใส่ได้เลย หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสำหรับถั่วฝักยาวจะเปลี่ยนเป็นมะเขือหรือเป็นอะไรก็ได้นะ เราจะมาปรุงรสชาติกันเลยครับ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอยนะครับ ใส่ลงไปนิดนึง ตัดด้วยน้ำตาลอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลา ปรุงแค่นี้พอเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันอีกทีหนึ่ง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว โรยด้วยใบมะกรูดตบท้ายครับ จากนั้นเราก็ผัดกลบไปกลบมาสักแป๊บหนึ่งครับ พอให้กลิ่นหอมของใบมะกรูดนะครับ มันหอมทั่ว พริกแกงของเราแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว กลิ่นหอมมากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สไปตักใส่จานกันครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนู ผัดพริกแกงหมูสับนะครับ เป็นพริกแกงใต้แล้วก็ใส่เป็นถั่วฝักยาวบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ เตรียมข้าวสวยร้อนๆคลุกทานข้าวได้เลยครับ หรือว่าใครจะทอดเป็นไข่ดาวเพิ่มอีกหนึ่งฟองบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ หลายๆคนอาจจะเคยทานแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องเลยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ